อย่าไปหาเรื่องเขาลูก อย่าได้ไปดมหูดมหางมัน มานี่ นั่งลงนำกัน นั่ง นั่น มันกระสูคือกันได้นั่น ใช่ย่อยคือกัน ไปนั่งนำกันอีแค่นั่งลง นั่งลง อย่า บ่ได้ทำ เอา <laughs> ตีลังกาทวน มันก็กวนตีนเขาคือกันบ่ได้ธรรมดากัน ลูกว่ามันกวนตีนนั่นล่ะลูกพูดน่ะ ตีลังกาทวนใส่เขาเลยมึงนะ มันก็อยากให้เขาแกล้งมันคือกันน่าเขาก็ตีมันอ๋อ อ่าอ้วนกับเตี้ยครับ ฝ่ายแดงกับฝ่ายดำครับ ทุกคนดู เออ มันก็กวนตีนเขาบ่หยุดหยุดย้อนด้วยกันมานี่มาลูกมาเออไม่ต้องยุ่งกับมันเลยเบิ่งมันเบิ่งตัวมันอืมมันกวนตีนมากเลย นั่งลงนี้ นั่งลง บ่ได้ธรรมดาเด้เอามานั่งตรงนี้ นี่มานั่งผีอีเตี้ยขึ้นมาเตี้ยนั่งเตี้ยนั่งก้อนอีเตี้ยกันน่ารักเตี้ยนั่ง นั่ง ไว้ธรรมดาเออนั่งมื้อนี้เจ้านายมันสิไปสารคามเปิดเทอม เขาบอกว่าเขาปิดอาทิตย์หนึ่งอีเก๋กับบ่ท่านไปได้เห็นมันขี่มอไซค์อยู่เมื่อกี้ เอ้าอย่า อย่าควรเด้อย่าควร อย่าควร อีว่านมึงกะอยา หยุดอย่าอย่ากระโดดอย่ากระโดดขาเข้าสิบาทอย่า อย่าอย่านะอย่า อย่า บ่ได้ธรรมดาเด้ คือไปโดนแท้ อีเชะมึงอย่าเบิ่งกันน่ะ มึง เบิ่ง กูสิโยนหมอนไปนี่กันน่ะ คันว่าแต่ผู้ใดมาไปข่วนขาเขาบาดเบิดผู้ใดเขาสิอยากมาหามึง มานี่มึงมาข่วนกูนี่มามามานี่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 นั่งลง นั่งนั่งที่ดี บูตีมันลูกตีมันตีมัน ตีมันมันกับบ่ได้ธรรมดาสมโตมันกันหน้าตามันเป็นตะลิโตนแต่มันซัว นั่งลง มึงแต่งของไปนำกันเลยเข้าให้หมาอยู่บ่หัวนั่นไปไหม มึงกลับมาแต่ใสมึงไปหมองหันเลยเข้ามาแต่ใส นั่ง มันเป็นตาสั่งตาสั่งมันบ่ได้เป็นตะลิโตนคือหนามันมันเป็นหมาแกมโกง ไปไก่มันบ่ได้มันสวบด่ามันก็บ่ได้มันสิสวบมันหันมาเฮ็ดตาเอียงๆมา มันเป็นตาสั่ง มันบ่ได้เป็นหมาน่ารักคือตัวอ้วน อืมตัวนั้นมันเป็นตาฮักตัวนั้นมันบ่กัดผู้ใด นี่ลองเบิ่งกันน่ะนี่ นี่เฮ็ดโตเป็นตะลิโตนนั่นว่านี่ ลองเบิ่งนั่นน่ะมัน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 เครียดแค้นแล้วเด้นั่นมันเสียงตามาเบิ่งเวลาเฮาจมมันหูเบิด มันหูภาษาคนเบิดเลย นั่น อย่าไปไก่มันเชียวนะมันขวนบ่สุคน มันบ่ขวนตั้งแต่คนเว้าอยู่นี่เพราะว่าตีมัน ลองตัวใดขวนลองเบิ่ง ลองเบิ่งกันน่ะ ห่วย มันมันมันสิหันเอียงตามาอีเตี้ย นั่งลง มันสิเอียงตามาคือจั่งหมาเขาแช่มาว่าเอาไปใส่สอยไหมนั่ง นั่งเฮ็ดตัวน่ารัก นั่งลง แต่ว่ามันขึ้นกล่องซื่อๆมันเป็นตาซัง มันย่างเตี้ยไปแล้วมันสิไปเฝ้าเจ้านายมันนั่งลงนั่งนั่งให้แม่เบิ่ง นั่ง นั่งมึงจังน่ารักมึงอย่ายืนนั่งลง มันจังเตี้ยแหม นั่ง อืออู้ผู้งามคักอู้ยงามคักวะ เตี้ยแม่งคักหมาอีหยังหมาขั้นแคะทางใดวะ วิกอยู่ไสวะเอาวิกมาใส่ วิกใส่วิกแห่งอันรองอันดับหนึ่งมิดแกน มา อืม ก็เว้าให้บ่ได้เด้เอียงตามาเบิ่งข้างหลังว่า บ่ธรรมดา อันหมูตัวนั้นก็คือกัน อ่าพอได้เบิ่ง เบิ่งหมูตัวนั้นเฮ็ดหยัง หมูอย่าไปกัดเจ้าของลูก อย่ากัดเจ้าของ สั้นหางหมายความว่าเป็นมิตร แต่ว่าอย่าไปใกล้ปากนะเป็นมิตรกับสวบคือเก่า นะเตี้ยเนาะ เตี้ยมันน่ารักกว่าเพื่อนเลยอ่ะดูหน้ามันดิ เตี้ยหันหน้ามาหาแม่ก่อนเตี้ย เตี้ย อีน่ารักเว้ย ไปไปเฝ้าเจ้านายมึงมึงนี่เจ้านายมึงสิไปโรงเรียน เออนั่งลงมองหันละนั่งลงจะไปอย่าไปข่วนขาเขา ไปบ่ไปนำกันแต่งของไปเลย ไปเฝ้าหอ เขาให้หมาอยู่บ่ เขาให้เลี้ยงหมาอยู่บ่วะ นั่ง นั่งลง แล้วแม่เอาวิกมาให้นั่งลงเออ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 โอ้หมูปูมีทาหมูคือกันเว้ย เออนั่งน่ารักเว้ย นั่นก็นั่งอ้วนน่ารักโอ้โห สมบัติ